วันนี้เป็นวันเกิดข้าเจ้านะครับ ผมกลับมามาบ้านมาหาข้าเจ้าแล้วก็อ่าไม่ได้เจอกันประมาณครึ่งเดือนสิบห้าวันคลิปอะที่ผมลงไปมันเป็นคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมตัดทิ้งลงไว้ แต่ที่ผมกลับมาแล้วก็มันเป็นรถอีกคันหนึ่งซึ่งข้าเจ้าจำไม่ได้ผมขับรถคันนี้มานะครับผมเนี่ยมันน่าจะอยู่หน้าบ้านเลย ทุกวันเลยจะอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวลองดูผมขับมา มันมันจะจับหันมาดูนี่เอ็นบอกแล้วนะ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วฮาลานใครมาวะ
โอ้รู้ละที่นี่กูต้องเด่นกูหมา
ใครมาครับ พ่อเข้าไปแล้วพ่อเข้าไปแล้วเข้าบ้านไม่ได้อ่ะพ่อเข้าบ้านไม่ได้อุ้ยใจจิขาดเออพ่อเข้าไปแล้ว สุขสันต์วันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิด
มึงมามันเกิดมันบ่
อืมกลับมาวันเกิดหมาเลย
อุ๊ย อีสวยไงนี่
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you
มีเค้กบ่
Happy birthday เดี๋ยวเอาของมาให้โยเอาของฝากมาฝากด้วย
อุ๊ยหน้าตอแหลมากเลยอ่ะ
คิดถึงพ่อไหม
หันหน้ามานี่หน่อย เฮ้ยปะทูสวยไปแล้วสวยสวย
เดินมาก่อนค่ะ
อ้ายกีฬาก็อย่างนี้นะเหม็นกุยเลยบอกว่านี่นะบ้า
มันเกิดผัวหนูเหรอ
แมน
มีของมาฝากนะ
มันเค้กบ่
เดี๋ยวเข้าไปในห้องมา เดี๋ยวพ่อเอาเค้กมาให้เป่า
ของขวัญหมาตัวไม่แท้เลยจะขยายขยายไว้พอพอพอพี่ของขวัญวันเกิดพอพี่ของขวัญวันเกิด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหมึงโดดขึ้นเตียงไปเลย
พระเจ้าลงมาเร็วพระเจ้าลงมาเร็ว
ไอ้เด็กไม่เค้กไส้กูเนี่ยรออยู่นี่นะ
เราอยู่นี่นะ ทุกตัวเลยนะทุก
นี่นะครับ เป็นไก่นะครับผม ไก่ KFC นะครับผมวันนี้ลงทุนให้ KFC ต้องเข้าไว้แหละ อร่อยนะอืม
หน้าเจ้าคือผีเลยยาย
โอ้ยผู้ใดว่าแม่กูคือผี ผีคือแม่กูอืม
กู
ไป
ต้องแหบบอแหบบอ
เร็วๆปิดไฟกันปิดไฟกันมึงเข้าไปไหนมึงเข้าไปไหนปิดไฟปิดไฟปิดไฟเลย
ต้องแหบต้องแหบปีเบิร์ดบอ
บอกขับเข้าไปไหนปิดไฟ
เอาแหบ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 
Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มึงไม่ Happy birthday to you
วันเกิดเบื้องวันเกิดเบื้องวันเกิดเบื้อง
Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
มึงมึงร่วมกัน
Happy birthday to
เกิดนะคะลูกมืออายุ
ให้โอกาส
เดี๋ยวดาเด้ถ่ายคลิปเด้เดี๋ยวดาอายุตอนนี้สามปีแล้วหนึ่งพันเก้าสิบห้า
Thank you.
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
วัน ขอให้ปึกมันมาเด้อหมันเมียหมันลูกบรรตุมันไพ่เอ้ยพ่อแม่น ไปปลอดลูกปลอดโศกปลอดภัยบัวเสนียดจากไรได้ผม
พ่อพ่อหนูคือบ่มีวันเกิดว่ะ
อดทนนานะ เอาข้าเจ้าเป่าแล้ว
กูคือบ่มีวันเกิดว่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ไปไปให้ยายป้อน แล้วก็พ่อมีของขวัญใหม่มาให้
ได้หมาใหม่เลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายไปป้อนข้างนอกนะ
แจกว่างบ่
ของขวัญมาอีหยัง
เดี๋ยว
ต้องเสื้อไผ่แน่ๆเลย
ของขวัญพ่อ
มาลูกมา
เดี๋ยวรออยู่นี่ หยุดกัน นี่ไง
ออกไป
มาแล้ว
ของขวัญจุดพิเศษ
ของขวัญสุดพิเศษเป็นอาหารของบัสเหมือนเดิม แต่รอบก่อนพ่อพ่อซื้ออะพ่อซื้อบัสตัวนี้มาให้ สีส้ม วันเนี้ยผมซื้อบัสตัวนี้สีสีสีน้ำเงินมาให้นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ
เอา เอามึงคือลำเอียงเนี่ย เอามึงคือซื้อสีน้ำเงินมาหลายกว่าสีสีส้มเอา
ที่ที่พ่อซื้อสีน้ำเงินเขาจะนั่งลงกัน ที่พ่อซื้ออันเนี้ยมาเยอะก็เพราะว่า
ซื้อมาสามอัน
ตัวสีน้ำเงินนี้นะครับบัสตัวนี้นะครับเนี่ยครับไม่ได้อ่านว่าบุ๊ทนะทุกคนอ่านว่าบัสบัสตัวสีน้ำเงินนี่ครับเป็นอาหารใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเกรดเกรดพรีเมียมนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปข้างหลังกันเอาสีน้ำเงินกันเนี่ยตัวตัวนี้ผมกินให้น้องกินประจำสีส้ม สีน้ำเงินเนี่ยตัวใหม่มันจะเป็นเกรด super superfood นะครับ มีแต่เนื้อไก่ล้วนๆเน้นๆ ไม่มีส่วนผสมของพวกเศษไก่เลยแมนไม่มีส่วนผสมของพวกเศษไก่เลยนำเข้าจากประเทศเบลเยียมที่สำคัญนะ
นี่เหรอ
ตัวนี้เขาเจ้า กินแล้วอึไม่เหม็น เก็บง่าย เป็นก้อน ไม่เละ กินแล้วขนนุ่มตัวเนี้ยครับ กินแล้วขนนุ่มบำรุงขนและสิ่งที่สำคัญนะ ของของตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมของสารอาหารที่จะบำรุงข้อกระดูกด้วยเนี่ย ตัวสีน้ำเงินเนี่ย ตามนี้เลยครับ เนี่ย ผมก็เลยซื้อสีน้ำเงินมาเป็นงานวันเกิดของพระเจ้า
ก็คือ อ๋อ ที่มึง
เจ้าชอบมาก
เขาเจ้าชอบสีน้ำเงิน
แล้วก็ จริงๆอันเรามีห่อหนึ่งที่แกะไปละแต่ทีเนี้ยกินประจำตัวเนี้ย สูตรใหม่ลองให้ข้าเจ้ากินละข้าเจ้าชอบชอบมากก็เลยวันเนี้ย แต่ก่อนซื้อมาแค่ถุงเดียว
อ๋อเป็นอกไก่ล้วนๆเหรอ
มันจะเป็น
เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเหรอ
แมนมันจะเป็นแบบว่า ไม่ใช่เศษไก่นะ อันนี้เป็นแบบว่าอย่างดีเลย
ไม่ใช่เศษไก่นะลูกไม่ใช่เศษไก่เลย
อันเนี้ย พอข้าเจ้าชอบผมก็เลยซื้อมาสามห่อเลยนะครับผม
เออข้าเจ้าชอบเลยซื้อมาสามห่อ
ถ้าใครอยากซื้อนะครับเดี๋ยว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 ผมแปะ แปะลิงก์แล้วก็แปะอะไรไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ในโพสต์นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ในเพจในอะไรเลยนะครับผมของขวัญสุดพิเศษได้ไก่
อ่ะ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 
ไก่หมา
ของขวัญสูตรพิเศษ
ไก่หมา
แกได้นี่
ไก่หมา
ได้ลูก
อ่า ขอบคุณทุกคนหน่อยครับที่มาอวยพรข้าเจ้า เฮ้ยจังไงกินข้างนอกให้กินไก่ก่อนมันเนี่ย
บอแม่สิให้เบิ้งเม็ดอาหารตัวนี้
อ๋อให้เพื่อนกินไก่บ่
อ๋อ
นะจะน่ากินมากจะไม่แห้ง นี่
ไม่แห้งมาสั่นแห้ง
รอเห็นไหมเม็ดมันจะเงา
แห้ง
เออ ให้ดมให้ดมก่อนอย่าให้มันกินให้ดม วันนี้มันกินข้าวอิ่มแล้ว
เห็นไหม
น่ะ
<laughs> เดี๋ยวอย่าไม่ต้องไม่ต้องให้กินให้กินพอแล้วพอแล้วกินไก่ก่อนวันนี้ให้ไก่กินกัน
เอาไม่เอาพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวกินไก่ไป
ของดีๆเก็บไว้กินพรุ่งนี้
ข้าเจ้าชอบมาก
ของดีๆเขาบอกให้เก็บไปกินพรุ่งนี้
วันนี้กินไก่กัน
บอกให้เก็บไปกินพรุ่งนี้เขาบอก
สุขสันต์วันเกิดนะ ตอนนี้ตัวอื่นเนี่ยกำลังมองอยู่ มองไก่อยู่อืมเฮ้ยสากปฏิเสธว่ะ
จากก็กินเอาลูกอ่ะ
ไปทุกคนทุกตัวออกไปเล่นข้างนอกทีเนี้ย
ไปไปออกไปข้างนอกบอกแล้วว่ามันกินข้าวอิ่ม
มาคิดถึงพ่อก่อนคิดถึงครับ
นะลูกอ่ะ
คิดถึงพ่อก่อนขอบคุณพ่อยัง ขอบคุณพ่อยัง เบยเบยขอบคุณครับ
เอาทำไมล่ะลูก มานี่
ต้าไม่ขอบคุณพ่อเนี่ยต้าจะกินแต่ไก่อย่างเดียวอ่ะ
ลงก่อน นั่งลงขอมือ
ปาดหมาหัวเนาเลยกูให้มือย่ายบ่ให้มือกูเนาะ
เอาข้าวสากข้าวสากข้าวสากมาข้าวสากนั่งลง
เรียบกันแล้ว
นั่งลง ขอขอบคุณครับก่อน ขอบคุณก่อนก่อนขอบคุณเออ
เจ้าพ่อล่ะขอเจ้าพ่ออยู่นี่
เออ
เจ้าขอมือพ่อ แม่มันเอาอย่างขึ้นแล้วแม่มันลืมซื้อไอายพ่ออยู่ส่วนไหนของหัวใจลูกนี่ยังลืมกูแล้วปะ
อยู่กับยายเนาะลูกเนาะ
เจ้าพ่อขอมือหน่อย
ขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยเออเออ
เออว่า
อ่ะรักยายก่อนรักยายก่อน
มึงบ่ต้องถ้าแตก กูเก็บไว้กินเอง กูเก็บไว้กินเบิดเลยอาหารนี่บ่ต้องกินแนวดีๆมึงนี่.